นี่ครับสำหรับ น้ำอัดลมที่เป็นแพ็คนะครับ ก็หลายท่านนะครับ เวลาจะ นำออกมา ใช้งานหรือออกมารับประทานครับ ก็จะฉีกถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ มือล้วงนะครับ ก็ยากนะครับกว่าจะดึงออกได้นะครับ ก็ มีวิธีนะครับ ง่ายๆขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการ แกะนะครับ แพ็คของน้ำอัดลมนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ก็จะ ฉีก ข้าง ถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้มือดึงออกนะครับ ก็จะ เป็นการ ลำบากนะครับ เสียเวลานะครับ แล้วก็ ดูแล้วไม่เป็นระเบียบนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมมี เคล็ดลับ นะครับ วิธีการ ทำยังไงให้เราเอา ขวดน้ำอัดลมออกจาก ถุงแพ็ค นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเรามีน้ำอัดลมเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ ก็จะไม่บางท่านก็จะเจาะรูนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ดูแล้ว นะครับ ก็จะลำบากนิดหน่อยครับ วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีการที่ง่าย ๆนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง น้ำอัดลมนะครับ แล้วก็น้ำดื่มนะครับ วิธีการครับเราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ มาทำการ ตัดลงไปเลยนะครับ นี่ครับก็จะตัดสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับตัดลงไปแบบนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ฉีกออกไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า นี่ครับเมื่อเรา ใช้มีดกรีดนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เวลาเราจะ นำออกมา รับประทานหรือหยิบออกไป ทำอะไรนะครับ ก็จะง่ายดายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีการนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บก็สามารถเก็บคืนไปได้นะครับ นี่ครับก็เก็บใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็เหมาะสำหรับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ จะเอาไปแช่ในตู้แช่นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับก็ง่ายเลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปดึง แพ็คถุงเขาครับให้ขาดนะครับ เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดแบบนี้ครับ ก็หยิบออกหยิบออกง่ายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครเห็นว่า มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ